One, two, three, four.
ก็หลังจากที่ เราแกะ แคงเกอร์ออก บางส่วนแล้วนะครับ เราก็จะ ถอดกระถางน้องออกมา ล้างราก ตัดรากให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว ก็เอาน้ำสะอาด ผมผสม แคปแทน แล้วก็ กันลาอีกตัวหนึ่งชื่อว่า คาร์เบนดาซิม แล้วผมก็ใส่อันนี้ลงไปด้วย ฟังกุลาน คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์นะฮะ พอนี้ผมผสมไป ใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วล่ะแต่ไม่พอเดี๋ยวเอาอีก ลงไปด้วย แล้วก็จัดการ แช่น้องเลย แล้วเราจะเปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่ พร้อมกับรักษาไปด้วยนี่นะครับแผลที่เกิดจากการเอาสะเก็ดสีน้ำตาลเนี่ยออก แช่เลย ผม เอาด้านที่ เอาด้านที่เกิดปัญหานะครับแช่ไว้ สัก สักครึ่งชั่วโมงสิบห้าทีถึงครึ่งชั่วโมง มีสูตรอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรตายตัว ส่วนอันนี้ เป็นน้องแอสโตกำลังจะ รอย้ายพอร์ตมาเป็นกระถางเดี่ยว อันนี้เดี๋ยวผมไม่มี หิน ดินญี่ปุ่น ต้องไปซื้อก่อนวันนี้ก็รอไว้ก่อน แล้วจะทำคลิปเปลี่ยนกระถางน้องๆด้วย อันนี้มีสวยหลายต้นเหมือนกันนะมีห้าภูด้วยนะเนี่ย ห้าภูนี่ก็ห้าภู แล้วก็มีเหลี่ยมๆอันนี้ก็ห้าภูแปลกๆดี โอเคครับ ก็แช่ไว้ พอแช่เสร็จเราก็ เอามาผึ่ง ผึ่งไว้ในที่ร่ม ที่ที่ที่อากาศถ่ายเท ผึ่งไว้ให้รากแห้งแล้วก็เอาลงดินแล้วเราก็จะรักษาด้วยการ ฉีดแล้วก็ลดฟังกุลานต่อ โอเคครับขอบคุณครับ